ตัวละครคิดลอนะครับกำลังที่จะ rerun แล้วนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเฮ้ยถ้ามาตอนนี้มันยังน่าสนใจอยู่หรือไม่นะครับโอเคเดี๋ยวคุยก่อนเลยเนื่องจากว่าจุดของมันเนี่ยมีอะไรบ้างนะ1เหรียญ2 sup แต่ main เนี่ยเล่นไม่ได้มันก็เหมือนนิกะตอนนี้แหละก็คือนิกะตอนนี้ main มันเล่นได้ใช่ไหมแต่เดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องเล่นไม่ได้ครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเหรียญได้ใช้ sup ได้ใช้ดังนั้นมันเลยเป็นกรณีเดียวกันเอาให้เข้าใจตรงนี้ก่อนโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยว่าแล้วรอเนี่ยไอ้ที่สนใจคือเหรียญมันครับอย่างที่บอกเลยเนื่องจากว่าเหรียญเนี่ยมันเหมาะสำหรับสายหมัดผมพูดว่าสายหมัดแล้วกันเป็นหลักเลยเนื่องจากว่าอันเนี้ยมันย่น skill 2ถึง 28% ครับตามนี้เลยที่เห็นตอนนี้เห็นป่ะ skill 1 20 skill 2 28มีความเร็วในการชิงธงด้วยเมื่อเนี่ยนะชิงธงนะแม้ว่าสายหมัดจะไม่ได้ใช้แต่เหรียญนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันย่น skill 2เยอะอาคาอินุเนี่ยเซตเนี้ยที่ผมจะใส่ให้มันนะครับต่อมาคือเมื่อ โดนซัดปิวเด้งเลือดด้วยอันนี้ก็ได้ใช้นะหรือฆ่าได้ก็เด้งเลือดมันได้ใช้แทบทุกอย่างเลยครับดังนั้นเนี่ยไอ้ที่ไม่ได้ใช้จริงๆคือเหรียญของมันแต่เหรียญของมันเนี่ยเสือกเป็นเหรียญ fix มันเลยไม่มีทางเลือกเขาว่าถ้าคุณจะใส่เหรียญนี้เซตเนี้ย คุณต้องมีแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมขอบอกก่อนว่าถ้าใครมีย้ำก่อนถ้าใครมีนะครับเซตลูฟี่แบบนี้หรือเซตแบบใหม่ที่มันมาตอนเนี้ย เนี่ยคุณจะไม่ใช้ก็ได้เพราะว่าไอ้เซตเนี้ยมันย่นอยู่ที่ 30% แต่มันมีวงเล็บว่าก็ต่อเมื่อธงน้อยกว่าเท่านั้นนะแต่อย่างของอันเมื่อกี้เรามันย่นตลอดทั้งเกมโดยที่มันไม่แคร์และไม่สนเอาล่ะทีนี้เราอาจจะได้ใช้ในบาง map ครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างแล้วนะ ในส่วนของ challenge ครับ อันนี้ challenge เราอาจจะได้ใช้ เพราะว่าเหรียญเมื่อกี้มันใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าธงต้องน้อยกว่าใช่ไหมแต่ไอเนี้ยไม่เกี่ยวแม่งย่นเลย มันอาจจะได้ใช้กับ map พวกนี้แหละครับแบบตีบอสบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยมันได้ใช้แต่ถามว่าน้อยไหมไม่ได้จำเป็นถึงขนาดนั้นถ้าถามผมนะเอาเซตปกติที่เล่นมันก็เล่นได้อยู่แล้วนั่นเองนะครับส่วน sup ครับเมื่อกี้เหรียญเมื่อบอกว่าจะได้คำตอบไปนะคือมีไม่มีก็ได้มีดีกว่าย้ำกันตรงนี้แล้วกันส่วนถ้าใครสูตรไหลเด้งแบบผมคุณจะสุ่มก็ได้อันนี้ก็ไม่ได้ติดอะไรนะก็คือของผมมีตู้ขาว1เนาะแล้วก็อาคา1ถ้าใครไม่มีคิดรอคุณได้3เด้งแล้วลูฟี่4เด้งใน 4,000 เพชรนะครับคุณได้4เด้งแล้วนะอันนี้ก็น่าจะจบแล้วเพราะว่าถ้าในกรณีเกลือแล้วกันคิดรอผมว่าน่าจะการันตีอยู่สัก 2,500 เนี่ยประมาณนี้ราวๆเนี่ยประมาณนี้โอเคก็ที่เหลือลองไป รอลุ้นแล้วกันว่าเป็นอะไรยังไงเนาะมาเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยในส่วนของ sup เดี๋ยวเรามาคุยในส่วนของ sup บ้างเนื่องจากว่าตัวละครของคิดรอเนี่ยมันเป็น sup ตรงนี้ตอนแรกผมก็ใส่ไว้แบบนี้นะครับซึ่งถ้ามีฟี่เนื้อคุณเอาฟี่เนื้อใส่ตรงนี้ได้เห็นไหมมันใส่ได้ครับเพราะว่าโซอที่เราใช้กันจริงๆเนี่ยแค่6แถวแรกเห็นไหมแค่6กันแรกครับดังนั้น4ตัวเนี้ยคือตัวฟรีคิดรอฟี่เนื้อฟี่รอเนี่ยหรือว่าลูฟี่2ตัวนี้ก็ได้ ได้เหมือนกันซึ่งไอ้4ดาวมันทำง่ายกว่าแต่ถามว่าถ้าเอา EX สามารถมาเป็น sup ได้ยังไงมันก็สวยกว่าแล้วก็ในส่วนของอันนี้คือโซออนเนาะแล้วถ้าคุณไปทำในส่วนของพารามิเซียมันได้ใช้แน่นอนอันนี้คือย้ำว่าของพารามิเซียยังไงคุณก็ได้ใช้นะโซออนยังได้ใช้เลยพารามิเซียก็ได้ใช้อยู่แล้วเท่ากับว่าเป็นเซตที่ดีแล้วกันอีกเซตหนึ่งเนาะถ้าใครจะ มีตัวมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะถ้ามีติดไว้ยังไงมันก็ดีกว่าไม่มีก็แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวที่เหลือผมขอเข้าเกมเล่นให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะนะแพทปัจจุบันนั่นเองขอเข้าเกมแป๊บหนึ่งก่อนเข้าเกมนะครับเอาตัวละครที่เห็นก่อนตอนนี้มีทั้งอาคาอินุมีแชงมีกราฟมีนะอันนี้คือแพทปกติที่เราจะเจอกันนะถามว่าคิดรอเนี่ยรับมือใครได้บ้างดีกว่า <laughs> ตอบเลยนะมีอ่ะคือจริงๆมันเก่งที่ร่างคิดแต่ร่างคิดเนี่ยเสือกโดนสถานะได้มันเลยมีปัญหาร่างรอเนี่ยมันตีไม่แรง มันเลยมีปัญหาตรงนี้มันคือมันแบบกึ่งๆอ่ะคือมันกลางๆเนาะแต่ถ้ามัน buff มาว่าอะไรอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งถ้า buff มาก็คือว่าให้คิดมันกันสถานะได้เท่านี้ก็เก่งแล้วอ่ะส่วนตัวนี้สามารถรับมือกับนิกะได้ดีไหมก็คือเรียกว่าระดับหนึ่งแล้วกันแต่ไม่ได้แบบเวอร์วังขนาดนั้นอ่ะมีดีกว่าไม่มีอ่ะ มาเดี๋ยวดึงธงก่อน ดึงธงดึงธงดึงธงโอเคโอเคแล้วก็ไปหน้าบ้านเขาเลย กูโดนก่อนละ ตีให้หน่อยซิ มาเดี๋ยวเราตัดเลือดเลย หลบแล้วหลบแล้ววับแม่งเอ้ยไม่โดนใครสักคนอ๋อตายแล้วโอเค ดึงธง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 โอเค ไม่ตีใครเลยตีโดนไหม โดนว่ะโดนว่ะ <laughs> โดนด้วยว่ะ โดนด้วยว่ะเห็นป่ะ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมคือร่างใหญ่มันตีโดนอยู่แล้ว โอเค วุ๊บ เห็นนะเห็นนะโดนตีเข้าไหมก็เข้าแต่มันไม่แรงขนาดนั้น บุ๊บ แม่งเอ้ยไม่ทันเอ้าโดนนะ มึงก็เล่นบวกกันอยู่แล้วมึง skill ทำไมเนี่ย <laughs> เมื่อกี้จะ skill หนึ่งอยู่เลย แม่งไม่ทัน ขอไปล่างยังไงก็ต้องเปิดด้วยร่างรอแหละเพราะมันไปได้เร็วกว่า ทีหนึ่งวุ๊บโอเค โดนตีแต่ก็เบาลงไม่ใช่ปัญหาครับ ธงด้านบนโดนว่ะ มันหลบไปหาตรงนู้นใช่ไหม ไม่ถึงหรอ วุ๊บโอเค แต่แดน แต่แดนแต่แดนแต่แดนโอเค ชิปหายแล้วไง ปุ๊บตีหนึ่งทีอ่ะเรียบร้อยครับขอ skill โดนแต่ไม่น่าตาย โอเคกูเนี่ยตายละ กูเนี่ยตายละน่ะเรียบร้อย อย่างที่เห็นนะครับเมื่อกี้เลยบอกตั้งแต่ก่อนเข้าเกมเนี่ยว่ามันไหวกับใครบ้างไหมผมก็เลยบอกไงว่ามันไม่ไหว <laughs> เมื่อกี้ก็เลยบอกอยู่ไงว่าเล่นไม่ได้หรอกก็เลยพูดเรื่อง buff ไปแล้วไงเอาเป็นว่าเล่นเรื่อง main เนี่ยตัดออกไปก่อนตอนเนี้ย อนาคตค่อยว่ากันแล้วถามว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันจะ buff เมื่อไหร่ใช่ไหมถ้าถามผมว่าน่าจะอีกนานอ่ะนานนานอยู่อ่ะน่าจะอีก2 ปีได้เลยอ่ะโคตรนานอ่ะ นานจัดๆอ่ะเอาพูดงี้ดีกว่า ไหนใครจะปกป้องสมบัติวะ ไหน สู้ฟรีได้ไง น่ะโดนแล้วน่ะ โดนเรียบร้อย เอาเวนแชง แม่งแชงนี่หว่า skill ไหมโอเคหลบแล้วเรียบร้อย วึบ skill มา skill มา โดน เหมือนไม่ค่อยได้เล่นนะกูเนี่ย เหมือนไม่ค่อยได้เล่นเอ้ายังฆ่าได้เนาะ <laughs> คะแนนก็ 5,000 มันก็กลางๆของมันน่ะแต่ถามว่า patch ปัจจุบันมันรับมือใครได้ไหมถ้าเจอ 1-1 เลย ไม่ไหวเอาตรงเจอ 1-1 อ่ะคือไม่ไหวหรอกเป็นไปได้คือข้ามได้ข้ามเห็นไหมที่โหลด้วยเห็นไหมเห็นไหม หวังว่าน่าจะเห็นภาพกันชัดเจนนะว่ายังควรสุ่มอยู่ไหมถ้ามันไม่ได้หลายเด้งผมก็บอกว่าข้ามเลยก็ได้ถ้าแบบเดี่ยวๆเลยนะ แต่ถ้าหลายเด้งอ่ะจะเอาก็เอาไปเถอะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนั่นเองนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้น่าจะได้คำตอบกันไปแล้วว่าจะสุ่มดีหรือไม่สุ่มดีถ้าคุณเอาหลายเด้ง 4,000 เพชรตอนนี้ ติด ID ไปเลยนี่คือคำตอบแต่ถ้าไม่ข้ามเลยเนาะส่วนใครที่มีนิกายอยู่แล้วผมอยากแนะนำว่าคุณรอ6รอโต6ดีกว่าอ่ะโต6อ่ะเดี๋ยวคุณทำแผนนี้ได้เหมือนกันแต่ต้องมี 4,000 เพชรเท่านั้นนะถ้าไม่มีคุณทำไม่ได้นะโอเคนะต่อพาราเดอร์